ศิริกัญญา ตันสกุลว่าที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ มาทำความรู้จักเธอกันค่ะ ศิริกัญญาชื่อเล่นไหม เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล เป็นอดีตประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎร ครอบครัวเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว มีกิจการเดินรถเมล์ในจังหวัดชลบุรี เธอจบการศึกษามัธยมต้นจากโรงเรียนชนกัญญานุกูล มัธยมปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปริญญาตรีและปริญญาโทจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยตูลูสประเทศฝรั่งเศส ด้านการทำงาน เคยทำงานให้กับมูลนิธิสถาบันอนาคตไทยศึกษา และสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศหรือ ที ดี อาร์ ไอ ต่อมาได้เข้าร่วมงานกับพรรคอนาคตใหม่ โดยการชักชวนของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ โดยเธอได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายนโยบาย ต่อมาลงสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่ สิบห้า ในสังกัดพรรคอนาคตใหม่ และได้รับเลือกตั้งเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศิริกัญญาได้รับเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า และรับตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ศิริกัญญาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกล ซึ่งถูกวางตัวให้เป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในกรณีที่พรรคก้าวไกลได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ปัจจุบันเธอเป็นสสบัญชีรายชื่อ สังกัดพรรคก้าวไกล ตัวเต็งว่าที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลคนต่อไป มาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร กดติดตามช่องนี้ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญค่ะ